นิชาและครอบครัวเดินทางขึ้นเหนือไปยังต่างจังหวัดเพื่อเยี่ยมป้านัน หญิงวัยใกล้ 60 ที่บัดนี้อาศัยอยู่อย่างเดียวดายในบ้านไม้สองชั้นทรงโบราณที่ดูเก่าคร่องคร่า ลูกสาวคนเดียวของป้าไปเรียนมหาวิทยาลัยและนานๆ ครั้งถึงจะกลับมาเยี่ยม โรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าจนทำให้ป้านันดูทรุดโทรมลงไปมาก ทั้งเบาหวาน ทั้งโรคหัวใจ และที่สำคัญคือความเงียบเหงาที่โรยตัวจับคลุมไปทั่วบ้าน ราวกับม่านหมอกหนาทึบ แต่ทันทีที่เห็นรถของนิชาเลี้ยวเข้ามาจอด ใบหน้าซีดเซียวของป้าก็พลันสว่างไสวขึ้นด้วยความดีใจอย่างแท้จริง นิชาส่งยิ้มตอบ แต่ก็ไม่อาจสลัดความรู้สึกเย็นเยียบที่วาบขึ้นมาตั้งแต่ปลายเท้า ขณะก้าวเหยียบลงบนพื้นไม้เก่าที่ส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตได้เลย หลังมื้อค่ำป้านันก็เริ่มรำลึกความหลังถึงการจากไปของลุงสม ผู้เป็นสามีที่เสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน ป้าเล่าว่าลุงมาเข้าฝันเพียงแค่ครั้งเดียวหลังเสียชีวิต จากนั้นก็ไม่มาอีกเลย ขณะที่พูด นิชาสังเกตเห็นบางอย่างที่น่าหวาดหวั่นในแววตาของป้า ประกายแห่งความกลัวที่ซ่อนอยู่หลังม่านแห่งความโศกเศร้า นิชาจึงเอ่ยถามว่าเป็นอะไรไปหรือเปล่า ป้านันลังเลไปชั่วครู่ก่อนจะปัดตอบ ไม่มีอะไรหรอกหลานเอ้ย สงสัยจะเหนื่อยเดินทางน่ะ ไปพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปทำบุญที่วัดกัน คืนนั้น นิชากับป้านอนด้วยกันที่ห้องชั้นล่าง ส่วนสามีและลูกชายทั้งสามคนของเธอนอนอยู่ชั้นบนในห้องที่เคยเป็นของลูกพี่ลูกน้อง กลางดึกสงัด ขณะที่นิชากำลังจะเคลิ้มหลับ เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงสะอื้นที่แผ่วเบา ตอนแรกมันคล้ายกับเสียงลมพัดหวีดหวิว แต่แล้วมันก็เริ่มดังชัดขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่แค่เสียงสะอื้นธรรมดา แต่มันคือเสียงสะอื้นของเด็กผู้ชายสามคน ลูกๆของเธอเอง นิชาลืมตาโพลง เธอหันไปมองป้านันที่ดูเหมือนจะหลับสนิท แต่เสียงสะอื้นนั้นไม่ยอมหยุด มันดังขึ้นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง นิชาขุดลุกขึ้นนั่งแล้วกรีดร้องออกมาสุดเสียง ลูกฉันเป็นอะไรไป ป้านันสะดุ้งตื่นอย่างงุนงง แต่นิชาไม่รอช้า เธอวิ่งพรวดขึ้นบันไดไปทุบประตูเสียงดังลั่น สามีของเธอวิ่งตามมาในสภาพกึ่งหลับกึ่งตื่น เมื่อประตูเปิดออกและไฟในห้องสว่างขึ้น นิชาก็แทบจะทรุดลงกับพื้นกับภาพที่เห็น ลูกชายทั้งสามคนของเธอนอนตัวแข็งทื่ออยู่บนที่นอน ดวงตาเบิกโพลง ปากอ้าค้าง แก้มทั้งสองข้างมีคราบน้ำตาเปรอะเปื้อน และทั้งสามคนกำลังสะอื้นไห้ แม่ ช่วยด้วย ลูกคนหนึ่งพึมพำออกมา เสียงสั่นเทาไปทั้งตัว นิชารีบโผเข้าไปกอดลูกๆ พยายามปลอบให้พวกเขาหยุดสั่น เกิดอะไรขึ้นลูก มีใครทำอะไรพวกหนู สามีของเธอยืนตัวแข็งทื่อก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมฝันร้าย เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างเตียง หนังของเขาแห้งตึงติดกระดูก ตาลืมโพลงเขามองมาที่ผม ผมขยับตัวไม่ได้เลย เด็กๆพูดแทรกขึ้นมาด้วยเสียงสะอื้นระงม แต่ละคนต่างอธิบายถึงสิ่งเดียวกัน ภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง แขวนคออยู่นอกหน้าต่างห้องนอน ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับกระดาษ ริมฝีปากเพเยอออกเล็กน้อย ดวงตาเบิกกว้างแต่ไร้ชีวิต ร่างของเธอแกว่งไกวไปมาเบาๆ แขนสองข้างทิ้งดิ่งแนบลำตัว และมีรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำที่ลำคอ ทันทีที่คำว่าแขวนคอ ดังก้องอยู่ในห้อง ความเย็นเยือกก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างของทุกคน นิชาค่อยๆหันไปมองหน้าต่างข้างที่นอนนอน มันแง้มอยู่ครึ่งหนึ่ง และม่านหน้าต่างยังคงพลิ้วไหวเบาๆ ราวกับมีใครบางคนเพิ่งปล่อยมือจากมันไป ไม่มีใครข่มตาหลับได้ลงตลอดคืนนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังตึงตังอยู่บนฝ้าเพดาน เสียงเหมือนมีบางอย่างขูดไปกับพื้น แล้วแล้วหลังตี 3ไฟก็ดับครึบลงพร้อมกัน ความมืดมิดกลืนกินทั้งบ้าน นิชาได้ยินเสียงฝีเท้าเปล่าๆเดินย่องอยู่หน้าประตูห้อง ตามมาด้วยเสียงเคาะเบาๆที่แฝงไว้ด้วยความจงใจ ก๊อก ก๊อก แล้วเสียงสะอื้นของผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ดังกระซิบแผ่วเบาจนชิดใบหู เช้าวันรุ่งขึ้น นิชาและสามีตัดสินใจจะกลับทันที ป้านันร้องไห้และอ้อนวอนขอตามไปด้วยเพื่อไปทำบุญที่วัด นิชายอมตกลง แม้ในใจจะยังขวัญเสียไม่หาย ลึกๆแล้ว เธอรู้ดีว่า เธอจะไม่มีวันกลับมาที่บ้านหลังนี้อีก มีบางสิ่งสิงสู่อยู่ที่นี่ บางสิ่งที่ไม่ยอมจากไปไหน ไม่ว่าตะวันจะขึ้นอีกกี่ครั้งก็ตาม แม้กระทั่งในตอนที่ขับรถออกมาไกลแล้ว นิชายังรู้สึกได้ถึงไอเย็นเยือกที่ไล่ขึ้นมาตามแผ่นหลัง และในเสียงลมที่พัดผ่าน เธอก็คล้ายจะได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบานั้นอีกครั้ง หลายเดือนต่อมา ลูกๆของเธอยังคงฝันร้ายไม่หยุด พวกเขาต้องตระเวนไปทำบุญตามวัดต่างๆ เพื่อทำพิธีปัดรังควานจนในที่สุดเรื่องร้ายๆก็ค่อยๆสงบลง แต่บางครั้งในยามดึกสงัด ขณะที่นิชากำลังจะข่มตาหลับ เขาก็ได้ยินมันอีกครั้ง ก๊อก ก๊อก และเสียงสะอื้นของเพื่อนของคนหนึ่ง ที่ดังอยู่หน้าประตูห้องนอนของเธอ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ